สบายดีสุขุสุคน พวกนางตะลีกระเพพี่น้องคนหักกะลายคนสร้างกะมีสัญญาณมา เอกลักษณ์ประจำช่องนางพี่น้องอย่าท่านบาซีเด้อ วันนี้พามากินนมจีนกับกระปุ้นตำกระปุ้น ตำแล้วแต่โดนเลยพี่น้องพาไปขายกาแฟ เพื่อมาแล้วจนจืดเบิด แซ่บอยู่ดอก กาแฟก็ได้ดอกถุงเดียวเพื่อสิแล้วเพื่อเขายังไม่ได้เตรียมนะพี่น้องยังไม่ได้เตรียมเครื่องเตรียม เตรียมของ ว่าสิบ่ขายแล้วกาแฟคือว่า บ่มีเงินใช้ก็เลยขาย คนก็มาถามหลายอยู่นะมื้อเช้านี่นะ สามคนก็บ่ได้ก็บ่ได้ขายเพราะน้ำแข็งบ่ทันได้มา แซ่บๆพี่น้อง ถ้าบ่เงี่ยงข้างเดียวเนาะนาง มันหนัก แซ่บแซ่บ จะได้บ่วงเด้ มือยุบพยายามมัน ยัน ยันมีคนมาซื้ออันนั้นกาแฟอีก ไปซื้อมาอะไรกระปุ่นนะ ไปซื้อกับพวกอัน พวกครัวทางพวกแม่ครัว แม่ครัวพวกเฮ็ดทางเฮ็ดถนนนี่แหละ ปะปะร้านกาแฟไว้ พู้นแหละ ประมาณสาม สองกิโล บนขึ้นไปพู้นแหละ ป้าไว้แม่เบิ่งให้ เป็นหยังคือปะว่าซั่นซะ ปะมันขายบ่ดี เปิดปะไว้ ก็คนมาซื้อก็ให้เขาท่าว่าซั่นซะ คันท่าได้ก็ท่าเนาะ เราก็ไปบ่โดนน่ะนะ ไปแป๊บเดียว อา มาเด้อทุกผู้ทุกคน กินนำกันเด้อ ข้าวหอมแดงเบา ดอนมาเด้อ จักอัน อันหยังผู้หนึ่งผู้เพิ่น อัน เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็คอมเมนต์ดีอยู่นะ ผู้หนึ่งน่ะ น่าอร่อยน่าทานเพิ่นเพิ่น เพิ่นคอมเมนต์เรากินซุปหน่อไม้ หากบ่จักชื่อเพิ่นมาเด้อกินนำกันเด้อ เพิ่นมีรูปคนในดำอันมีรูปคนดำๆหั้นนะบ่จักบ่รู้ ชื่อเพิ่นจักจั่งใดน้อ ชื่อช่องเพิ่นน่ะ คือจะว่าซ่าซ่าลงท้ายน่ะซ่านี่แหละ จักอิหยังแหละ เผ็ด บ่ได้ที่พี่น้องเอ้ย โพดโพ ผัดขี้โซยังมือยุบไปแล้วเนาะพี่น้อง โอ้โอ้ยำผมนั้นแล้วจะไปเอามือยุบเลยไปแล้วมือมาเช้าเช้านี่ต้อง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 อ่ะเด็ดมาประมาจามเนาะเผ็ดเผ็ดนัตตาลีอะไรย่างนางงามมากินอุ้มพากระโตมาจะได้กินเป็ดกินอันไก่เนี่ยเก่งเก่งมาแม่น้อยตัวนี้นะเป็ดลอยในน้ำก็ไปเอาไปกินกัดกินกัดกินโลดให้เน่เดี๋ยวนี้นะนางเพชรรู้อ่ะต้อมอยู่นี่ก็เห็นบอกพี่น้องเผ็ด คีบคือบ่เป็นในต่างหากว่าซั่นซะ ตะกี้เป็นมันก็บ่ไหลเลื่อนไหลลื่นดอก โอ้ยจะได้บวกมาสวดเด้ อืม ผม ทำที่แท้ เผ็ดเด้อพี่น้อง เผ็ดเด้ กินมักเล่นก่อน มักเล่นกับพี่โคนพวกอัน ไม่ครัวพวกเขาเฮ็ดถนนนะ ลืมเขาเจ้า เพราะว่า เขาเจ้าก็ไปเอาของกัน ของฝากเพิ่นสั่ง สั่งเสือ สั่งเสือออนไลน์ใช่บ่สั่งของออนไลน์ เพิ่นไปเอาพร้อม มากกะเบ ขออันนี้เพิ่นซะ ตอนที่ใหม่ๆน่ะคือจะว่าแซ่บๆ เผ็ดกระโดดเผ็ดกระเรียกพริกโอ้ย แต่เห็นหน้าคนปลูกพริกดิ ใส่สามหน่วยเผ็ดนะพี่น้อง เลยพี่น้อง ไปไปก่อนเนาะพากันไปก่อนอี นั่งเพชรเนี่ยแจกเกลือ พาแจกเกลือก่อนเพชรดิ ก่อนไปก็อย่าลืมกำลังใจด้วยพี่น้อง ให้นั่งในจักบาทสองบาทเนาะเพราะนั่งมีแฮงอ่ะเฮ็ดคลิปต่อไปมื้ออื่น มื้อนี้ก็เป็นอัน เป็นง่วงๆเหงาๆเป็นบ่ม่วนบ่ซื่นพี่น้อง อุกอ่างทางกระบวยน้ำคลิปนี่แหละ มันก็จะแบบหนังยามมื้อแลงเลยพี่น้อง <laughs> แบบมันจะแบบหนังอัน หนังอัน หนังอันยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเขาเจ้าเบิ่งยามมื้อแลงเขาไปเนี่ย ลงคลิปคุมื้อคุมื้อก็สิแบบหนังอัน ตอนทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนาะ ว่าไปจ้ะพี่น้อง ว่าไปจ้ะแล้วพยายามแบบคำได้ว่าได้ก็ได้ สบายดีนางทิพย์เราไปแล้วจ้า กินน้ำคนพิษ